ครับวันนี้เรามาเที่ยวที่สะพานรักแสมนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำประแส นะครับ บรรยากาศดีมากรอบล้อมด้วยป่าโกงกางเดี๋ยวเรามาดูสะพานกัน ที่นี่นักท่องเที่ยวนะครับ นิยมมาถ่ายรูปนี่ครับ แล้วก็พอมาถ่ายรูปปุ๊บนี่ ก็เดินเล่นชมวิวนะครับ ถ้ามาช่วงเช้านี่อากาศจะดีมากแต่ช่วงเย็นมันก็มีเรือให้ ล่องเรือเที่ยวด้วย ประมาณชั่วโมงหนึ่ง150 บาทนี่ วันนี้เรามาฝนตกหน่อยแต่ว่าก็สวยครับอากาศเย็นสบาย เวลาเดินเข้าไปเนี่ยจะมีเส้นทางศึกษาป่าชายเลนนะครับนักท่องเที่ยวก็ สามารถเดินชมป่าชายเลนชมธรรมชาติ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้ยจริงๆครับสวยมากจริงๆเลย ถ้าไม่เชื่อแต่มาได้ยังไงครับนี่เอ้ย มาให้ดูบรรยากาศ มีโอกาสเป็นที่เที่ยวสดๆใหม่ๆของระยองเลยนะครับ มีโอกาสเที่ยวระยองมาเที่ยวชุมชน แห่งนี้แล้วก็เที่ยวสะพานรักแสมได้